ในการที่เคซี่ทารอน เอาตัวละครมาในแนวทางที่พร้อมตอบโต้เนี่ย จะเล่นยังไงนะครับเอาละครับเกมแรกครับมารอดูกันครับ
ครับ
วินเบรดวิดเฟิร์สเซนเนลครับแต่ว่าตรงนี้นี่ไงล่ะสันไหนเข้าหน้าเต็มที่ครับ
โอ้โห
โอ้ XF
เลือดอยู่ดีๆก็หายครับ
อ้าวแล้วมาตรงนี้ครับคอไปหนึ่งทีจากด้านลงเนี่ยแล้วรวบตึงมาใส่
สวยครับ
LC2 ล่วงหายไปเลยครับหุบมาไม่โดนใครแบบนี้ปัดเข้าไปด้วยวาวิเฟรี่แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี XF ตรงนี้วิ่งหนีอย่างโอลมานครับไอโปเดินตามมาเพราะกับ NTC ปิดสกอร์ไป double kill จากทางฝั่งเคสซีทารอนครับ 4-0 ครับ
ก็ยังทำได้ครับแต่หมูพีเมื่อกี้โดนปล่อยเต่ามาเลยไม่ได้มีส่วนร่วมในการเข้าไป contest ในการจะเอาสกอร์ฮะ
นึกว่าเขาจะหลบเข้าทางป้อมนะแต่โบทักออกขวาแล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นดับเบิลทับมาโดนแล้วอีเลสจะ flicker จังหวะสุดท้ายแล้วนี่จะตามมาอยู่แต่จังหวะฮึบแห่ไปแล้วหุบด้านหน้าตรงนี้อีเลสบอกว่าโดนหุบไปแล้ว
โอ้โห
XF ตามมาเลสตาเลียนจังหวะสุดท้ายปิดสกอร์ไปได้ครับได้คืนมาเหมือนกันแต่ขาออกมาตรงนี้โทนี่ไถออกมาก่อนเหมือนจะไม่มีซีซีต่อแล้วครับต้องยอมร่นถอยไปครับ
ขวาลึกเราได้ทั้ง tower tier 1 tier 2แล้วพยายามจะหาทางกดดันพ็อกซี่ตรงกลางยังไม่ได้ครับ
NTC ใช้เป็นโอดินวิลด้วยครับแต่พออีกครั้งหนึ่งตรงนี้โทนี่บอกอย่าโนโทนี่บอกที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนี้ก็เลยโดนงั้นเข้ามาก่อนแล้วหุบไปได้โทนี่มาหนึ่งตัวครับแต่จะคุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับทางฝั่งของอารมณ์ทีมตามเข้ามาต่อยปิดได้เป็นโรมมิ่งบาร์จริงตรงนี้สตันมาแปะใส่ท่าของมูพีครับแล้วแลกเลือดมาจากมาเซลแล้วดึงมาตรงนี้คอสามแต่จังหวะตัวของ
โอ้โห โอ้สวย
NTC ครับร่วงหายไปเป็นเรียกว่าใบไม้ร่วงเลยครับไหลตามมาอยู่ที่ด้านหลังป้อมก็เก็บเป็นสกอร์กันมูพีเราจะล่วงหล่นลงไปแต่ว่าได้ LL มาก่อนเนี่ย ตรงกลาง
เบดทุตอีเลสมาแล้วด้วยครับ
ยืนกองกันตั้งเยอะแต่ยังโดน LCC2 อยู่ครับอีเรส
ข้างหลังไอ้บอสโบโอ้โห
เดินคัดเดินตัดมาแล้วเล่นกันด้านหน้าตอนนี้ XF รับ damage เอาไว้ก่อน เปิดเลยล้ากันเลือดเขาไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่ครับยืนคุมโซนรออยู่ครับงัดมาหนึ่งทีสับตัวของโบทักได้แต่ว่าได้เป็น NTC ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับต้องเดินถอยออกไป
งัดใครไม่คัดงัดลูกใหญ่ซะด้วย
รอ creep wave ใหม่กันมาครับอีเรสยิงซ้ายทีขวาทีตรงนี้กดดันเลือดของทางฝั่งอโดบทีมแล้วไปโดนเซนชาวอีกครับแม่โบทักยืนแบบ ยืนตัวใหญ่ๆอยู่ยิงไม่โดนไปโดนด้านหลังก่อนหุบมาไม่เจออะไรเลยครับอากาศล้วนๆแบคทีเรียล้วนๆแล้วทางฝั่งของ NTC ที่ไปรวบตึงมาได้เซนชาวละลายหายไปก่อนเพื่อนเลยโอ้จังหวะไปเรียกมาคุยจาก NTNC ครับ
อยากจะเล่นกับเรานิดนึงครับเป็นซีก็เลยกระตุกมาคุยซะหน่อย
แล้วเห็นไปแล้วว่าโบทักเนี่ยกดล้างไปในช็อตก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับยังไง cooldown ยังไม่มาแน่ๆครับด้านล่างเคลียร์ไปได้ก็จริง stun แปะมาครับตรงนี้แต่ว่าโทนี่บอกไม่สนใจไถคืนมาเสิร์ฟหาเพื่อนกดแข็งไปแบบนี้แต่ว่าคิริทารอนทำ damage จ่ายไปยังเอาตัวรอดออกมาได้ครับ XF แต่ว่าเจ็บหนักทุกคนครับสำหรับทางฝั่งของอโดบทีม ตรงนี้ดึงมาได้ LL ไปเหมือนกันครับทางฝั่งโบทักโดน snipe อยู่ด้านหลังแล้วขอ3อีกแล้วจากทางฝั่ง NTC รวบมาอีกแล้วครับจากด้านโรมาเนียแล้วหายไปอย่างไวเลยครับโบทัก
โบทักบอกผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่คนอื่นฮิตมาทีนี่ปั่นยุ่ยเลยฮะ เต่าคือ
วัดมาบรรทัดเน้นๆปัดมาแต่ล้างได้แล้วไถคืนมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยเสียเหลี่ยมครับมันเปิดการ์ดกับดักที่หมอบไว้มันคือการล้างยังไงล่ะแล้วไหลเข้ามาตรงนี้หายไปถึง4ตัวเลยครับ
โอ้
โอ้3คนด้านล่างครับ
ไอบอสโปโชว์ใต้ป้อมอีกแล้วครับ
โอ้แล้ววิ่งเข้าไปตรงนี้เหลือแค่เซนชาวคนเดียวบอกเลยว่าฮาราคิรีโอ้วิทเน็ตมีครับจงดูค่าแต่ดูไม่ไหวแล้วเพราะไปก่อนครับเกมแรกกับทางฝั่งของเกมทารอนขึ้นนำไปก่อน
เฮ้ย
1-0 เกมฮะ